ขนม ขนมจีนเมืองลาว <laughs> ลองลองดูลองดู <laughs> ลุง โอ้หนักหนักหนัก เต็มคาราเบลเลย หนึ่งสองสามโอ้โห
อ๋อ ตัวนี้มันบ่โยกตัวนี้ฮะตัวนี้บ่โยกตัวนี้
เนาะ
เบ่งกับเจ้า
เห็นได้ใช่ปะ
ถ้าเป็นอันนี้นี่โอเคนี่เป็นผ้า
มา มา
เป๊ะเลย
อ๋อเกือบ เกือบมามาตุยอน โอ้โห
โอ้หนักเลยสิ
โอ้ย ไป โอ้ย ลึกแท้ เดี๋ยว คือเป็นอันนี้
ทางในได้บ่
ฮะ
ทางใน
เอาตัวนี้ เอาพี่น้องเนาะ เปิดภาพไม่บันนี้ก็อยู่ด้านนะพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ตอนค่ำตอนมืด ไปยังเด้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ อ่า ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่าเตียงทอง บ้านนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าเตียงก็ อ่าสิข้ามไปเอาเสื้อผ้า อ่าหรือว่าผ้าห่มที่พระอาจารย์เพิ่นมาผากไว้บ้านลุงสลาตันมื้อนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็เลยสิไปเอาช่วงอันน่ะเลิก จากถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยสิไปกลางเว้นก็เวลามันก็เฮา สิไปถ่ายคลิปแน่สิไปอิหยังแน่ก็หลายอย่างหลายแนวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ว้านี่ก็ หัวยุ่งกระตุกกระตุงอยู่พี่น้องเอ้ยน้ำก็ทันได้อาบ ไปเลยก็เลยมีอันน่ะขอทั้งย้ายเพิ่นขอติดรถไปนํพี่น้องเอ้ยรอบนี้ก็ได้ อ่า ถ้าทั้งบะมี่กับประธานป้องเฮาเนาะ อ่า ไปเฮ็ดบัตรผ่านแดนชั่วคราวอยู่พี่น้องเวลากับ หกโมงเกือบทุ่มหนึงนั่นแหละตอนนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยจะทันหรือบ่เนาะอ่ากำลังมาเลยผู้ สบายดีเด้อทั้งสองหนุ่มเป็นได้ได
โอ้ยสบายดี
ทันอยู่บ่
ทันอยู่
อื
ได้พอดี
ม
เออทันอยู่ทันอยู่
อ่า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 
มืดๆหน่อยนึง
ดอย มืดปืดตาเนี่ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ไป
ใช้ไผน่ะ
ทางอ้ายเพิ่นขอติดรถไปนำเพิ่นจะไปลงกรุงเทพพุ่น้
โอ ปัดโต
สบายดีได้เด้อ
อ่าสบาย
โดยมาแต่บ้านได้น่ะ
โนนดอกไม้นะใกล้ชิโนเฮาเลย
โอ
ดงดอกไม้โอ้ อันนู้นดอกไม้
ด้วย
โอเคโอเคพี่น้องเอ้ยไปเพิ่นขอติดรถไปนำ อ่า เอ๊ะทางนี้พี่น้องเลยทางในก็มีนะประตูเลย
ฮะ
อ่าขออนุญาตขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยเด้อ
เอ้า
พี่น้องเลย
มีคือกันบ่นี่
มี
สาธุ
สบายดีเด้อ
เลยสบาย
สบายดีพี่น้องเลยอ่าทาง บ่เตียงก็สิไปเอาเครื่องทางสาวเพิ่นมาแตะบ้านใดน่ะ
บ้านดอนตูม
ฮะ
โนนตูม
บ้านดอนตูม
ลอนตูม
ดอนตูม อยู่ทางไหนเด้เมืองยัง
แถวธาตุโพนเมืองไชยภูทอง
อ๋อมาแต่ทางธาตุโพน
อ๋อพุ่น
อ่าแก้วแก้วประตูน
แก้วไฟ
อุ้ยอุ้ยโทษโทษโทษ
โอ้ย ตกใจวัดก่อยก็ได้
อ่าอัตตากล้องอ่ะ ประตูน
ด้วย
ขอเงินพันกีบหนึ่งก็
นะได้สำพันกีบสบาย
เออได้แล้วได้แล้ว
ได้บ่
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
อ๋อสำพันบาทนี่ห่วยจะอืดอยู่เด้
โอ้ย ไม่ค่อยเห็นแก่ตัวเลย
เออพันกีบนี่สบายข่อยบ่ยาก
อ่า โอ
อื้
ยพี่น้องไงเนาะ
ม
อ่าทั้งทั้งสาวเพื่อนนี่อันไปใช่เกาะ
ไปกรุงเทพ
ไปกรุงเทพ
อื
แม่น
คือไปค่ำไปมืดแท้
ม เนาะ
ว่าสิเข้าอันว่าสิไปตอนรอบตอนแลง
อ๋อ
จำบัตรผิด
จำบัตรเพชร
จำบัตรผิด
แม่นผิดเล่ม
โอ้ย ข่อยก็เคยฉันอ๋อผิดผิดลิ่มบ่
แม่นแม่นมันมีสองเล่ม
อ๋อผมคือมีบัตรหลายแท้
เออ
เออ
มันเบิดเล่มก็เลยย่อยเล่มไปเล่มใหม่แบบจับเล่ม
อ๋อ อันนี้ไปไปเห็นงานอยู่กรุงเทพบ่
เก่ามา แม่น
ป้าโต
เฮ็ดงาน
ไปบ่เฮาไปเที่ยวกรุงเทพอีกบ่ บ่ไหว
โอ้ยบ่พร้อมแล้วตอนนี้
ปัจจัยบ่พร้อมบ่
ปัจจัยบ่พร้อมมันได้รอบนี้
โอเค อืม พี่น้อง โอ้ยขอบใจ ใจผ่านด่านก่อนพี่น้องเนาะ ไปบาย
ลงไปพุ่นเฮ็ดเฮ็ดงานอย่างเนาะ
เอาเฮ็ดเล็บ
อ๋อ
อืม อ๋อเห็นเล็บช่างเสริมสวย
เนาะ
แม่น
ป้าโต
ก็ได้อาชีพเท่านั้นแล้วสัน
อ่า
<laughs> มาอยู่บ้านเนาะ
โอ้ยมันต่างกันนะเบาตูนเลย
ฮะ
เห็นเล็บจุพุ่นก็มาเห็นเล็บอยู่บ้าน
มันเป็นอะไรก็
<laughs> มันดำเลยในบ้านเนาะ
โอ้โอ้ยามันได้ชมบ้านนอกคอกหน้าเขานี่แหละ
เออ
เออ เฮ็ดดำก็ดำนะดำไปตามสภาพมันนี่แหละไอ้ได้สัตว์
อื ม จำบัตรผิดดิ
แม่น
อ๋อแสดงว่าบันอยู่พุ่นมีคนถ่ายอยู่บ่
แม่นมีอยู่
โอ้ยพี่น้องเลย ไปต่อรถอยู่บขสพุ่นอีกได้เนาะ
มีทันเที่ยวสุดท้ายฉันประจักษ์นี่เนาะ
ได้
<laughs> สนใจ
ทันทันอยู่ดอกได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวเนาะวันสองทุ่ม
อืม เอาพี่น้องไงเฮาก็ไปเอาผ้าห่มที่ข้างมื้อนั่นแหละเนาะ
อืม
ที่พระอาจารย์เพิ่นเอามาฝากไว้เอามาบ่เบิด อ่าก็ต้องไปเอาอีกรอบนึง อ่าเอามาเอามาลายเลยเพิ่นเสียภาษีแล้วพี่น้องนี่เนาะ
เป็นย่อยเอามา
อ่า แม่น ครั้งแรกของบ่มีฉันจังได้ไปฝั่งไทย
อื
นะครับฝั่งไทย
ม
พอตูนจับกล้องด้วย
เราเห็น มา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 
อ่า
อึ๊บอืม
อืมน้องเราบ่เคยเห็นไทยเมืองไทยเทื่อไปก็ไปเฝ้าได้พี่น้องไปจวดจ้าดจวดจ้าดกลับไปกลับมาเลยเนาะ อ่า
ครั้งแรกว่าซะ
มีทั้งทั้งหลังกับทั้งน้าบ่าวน้าสาวเพิ่น
โดย
มาแต่มันนุ่นหนกไหมบ่ใกล้ๆชินูนี่แหละแล้วเราก็ มันสิข้ามไปพุ่นคือกันพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี บ่เตียงเราฮู้จักบ่เตียงอยู่
จักอยู่
แม่น อืมว่าเมื่อกี้นี่ อ่าเกือบไปป้าเจ้าแล้วเมื่อกี้นี่
บ่
อ่า
ว่าเด้อ
โย
จำแล้วเพิ่นว่าสิยืนถ่ายอยู่บ่แม่นเด้เนาะ
บ่แม่นได
โอ้ยเห็นว่าก็ได้
ไวอยู่เนาะบ่โดนปานใดพี่น้อง
ครับ คนบ่หลายบ่เตียงไง
แม่นแป๊บเดียว
คนบ่หลาย
อืม ปาโตถนนยามค่ำคืน ตอนดึกตอนดื่น อ่า ดึกดื่นว่าซั่นบ่ดึกได้พี่น้องเอ้ยอ่างามขนาดสะพานเนาะ
เดือมเดือมเดือมลำลำ
ก็เวลาประชันชิดเพิ่นปิดสี่ทุ่มหรือว่าสิบโมงพี่น้องเฮาก็มีเวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมงปลายๆเกือบสามชั่วโมงนี่แหละ ก็มีเวลาสิพาทั้งบ่มี เลาะกันจักเล็กจักน้อยเดี๋ยวแต่ที่แน่ๆไปเอาเครื่องก่อน อ่า
เครื่องมาไว้คนเนาะ
แม่นแม่น อืม โอ้ยบ่ท่าดินบุญธาตุโพนก่อนเนาะ จังไปมื้อใดก็บุญธาตุโพน
เดือนสามบ่
อื
เดือนสามใกล้สิฮอดแล้วได
ม ไกลแล้ว
เอ่ อ
อ๋อคือ
พร้อมกันได้มั้งกับธาตุพนมธาตุพนมน่ะ
บ่จ้อจั่นเข้ามาแล้วก็อยู่ดินก่อนกว่าโอ้ยเป็นข่อยได้อยู่ก่อนแหละ
อืม อืม
ที่มาหลายมือเลย
เอ
อื
อ
ม อืมอยู่แถวใดก็อยู่กรุงเทพ
อยู่แถวอนุสาวรีย์
สระบุรีเลยป้าหม่องมาเตียงมักถ่ายรูปเด้อพี่น้อง
อืม จุดนั่นจุดหนึ่งเนาะ
อ่า เฮ้ยแต่ก่อน
ศูนย์รวมพี่น้องเอ้ย
ลง บี ที เอส หันก็
อื
ถ่ายรูปแล้วก็ประตูน้ำ
ม
อ่า
ไปขายของดูอยู่ได้ข่อยกะแถวน่ะ
บ่
โอ้ช่วงน่ะอ๋อผัดไข่
ขายอยู่จัง โอ้ขายสัตว์ไข่
อ่าไดฟุกุ
อ๋อ
อืมช่วงนั้นนะ
หรือว่าเอาหรือว่าเอาหมูน้อยแต่ลาดลีไปขาย
อยู่ โอ้ยเนาะมันก็เข้ามาไกลโพดเห็นว่าก็ได้
จึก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 
ฮอดแล้ว
ขับซ้ายผ่านตลอดระบาดที่นี่
อืม
เที่ยวสุดท้ายมันเจ็ดโมงบ่อ่า
อ๋อขาเชื่อบ่
ขาเสื้อหดน้ำ
อ๋อโธ่น้ำยาได้น่ะเนาะ
รถ
จาดจวดจาดพี่น้องเอ้ย
รถทัวร์ รถมีฮะ เขาพี่ได้เฮาโซซ่องนี่ได้
บอกบ่ช่องบ่
แม่น
อันนี้ยังธรรมดาอยู่บ่เตียงเอ้ย
ใครอยู่ไว้อยู่ อืม เพิ่นคือปิดบัดนี้ประตู
หึ
ป้อมแรกเพิ่นคือปิด
ห่วย
ปุ๊บเปิดอยู่บ่
มันสิได้ไปอยู่บ่บัด <laughs> โอ้ยเนาะ
ได้อยู่หรอก เพิ่นสิให้เจ้าเพิ่นสิให้เจ้าไปนั่นยิงอะ คิว อาร์ อยู่ใช่
เนาะ
ติดบาร์โค้ดนะ
โดย
อื
ดูหอนแล้วพี่น้องเอ้ย
จอดอยู่นี่ก่อนเด้อ ไปลงนี่ก็ได้เนาะเจ้าเนาะ โอ้โดยเดินทางปลอดภัยเด้อเจ้าเจ้าเจ้า พี่น้องเลย อ่า ไป ไปพี่น้องเลยไป เดินทางปลอดภัยได้เด้อเจ้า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 พี่น้องเลยไป อ่าทีนี้
เลี้ยวซ้ายไปยังถนนหมายเลขสองสามเก้าแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข
ไปพี่น้องเลย
ดุย
สองสามเก้า
ลุย อืมกลับมาหมดอีกนี่แล้วบาทนี่
พึ่งยาชิริ
อืม
<laughs> พึ่งยาชิริคือเก่า
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวาไปยังถนนหมายเลขสองหนึ่งสอง
โอ้เดี๋ยวชายก็เดี๋ยวขวาจะชิลิ โอ้ไปเรื่อยๆบาทนี่
บ่ได้ยินเสียงแล้วหล่นนะได้ข่อยก็ได้บ่เตียงเลย
อ่า
ล้นเติบเลยแหละ
คิดฮอดคิดถึงคือเก่า
กินฮอดถึงแล้วคือเก่า ไปใส่มาใส่กับพึ่งป้าแล้วนั่นแหละ บ่พาไป
จับกล้องดูประธาน
โดยแป๊บหนึ่ง แล้วรัดเข็มขัดนิรภัยก่อน
โอ้ย
เพื่อความปลอดภัย โอ้ ใช้บัตร ดีหูบอก อืม มาแบบที่นี่ ยึบ
บาทที่นี่
อืม เอา
บ่เปิดแฟลชก็ได้ดอกมันนั่นเลยเออ
โอเค
พาน้องเมฆเพิ่นมาเบิ่งฟังไทยบาท
เลี้ยวขวาไปยังถนนหมายเลขสองหนึ่งสองแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองหนึ่งสอง
อ่า
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองหนึ่งสองอีกสามกิโลเมตร
ไปถามแล้วไปพุ่นแล้วบาดนี้
อืมเลี้ยวขวาปาน ใส่โอ้ยบวิดไฟแดง
ไฟแดงแล้ว
พ่อใหญ่เพิ่น อ่ะจังหน่อยพี่น้องเลย รถพ่วงเพิ่นจะช้าน้อยหนึ่งเนาะ
โดย
อ่าเพื่อหัวเพื่อหาง
อ๋อตัว
อ๋อ
มีหางน้ำบัดนี่
โย
มันยาวติ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองสามแปดอีกสามกิโลเมตร
ยาวเลย เส้นเข้ากรุงเทพเลยนี่ประตูเนอะ
อืม จะค่อยวิ่งวิ่งก่อน
คอยวิ่ง
ค่อยวิ่งวิ่งแล้ว
อยากไปบ่
มุ่งหน้าไปเลยเนาะ
ไปเลยบ่ลอยลองไปบ่
<laughs> หัวพร้อมมาได้แล้วปัจจัยรอบนี้
ไปส่ง ไปส่งบขส
เอออดเอาอดเอานี่ละใกล้เลยเด้
อ่า บ่ชมหรือกินหวานบ่
อดชมได้กินหวานได้น้องเอ้ยเอาเอา
โอ้ย
พี่น้องเพิ่นก็ถามได้อยู่ได้บ่เตียงเอ้ย
อ่า
ไม่ได้ใช่เมียมาว่าซั่น
อ่า
เออ นั่นล่ะสงกรานต์เพิ่นว่าสงกรานต์ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
อื ม
เนาะทั้งบ่ตูนก็บ่ได้บังคับนะ เออ
อืม
เพิ่นอยากอยู่ว่าซั่นอดเอาจังหน่อยหาเงินหาค้ำอีกก่อนว่าซั่น
อื มพอได้เงินได้คำ
พอได้เงินได้ค้ำตืบกัน
อืมอืม
นั่นแหละบ่เตียง
เอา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 
มาก็มาว่ะ ลูกกับเต้าพี่แหละว่ะ
อืม
อดเอา นี่ตดิไปไกลเด้อบ่บ่เตียง
ก็บ่ไกลไปได้
เออเออ
อ่า
นี่บอก
ตัวน่ะ
อึบอืม
ยังอันนี้
ป่าอย่างนี้
อีสาน
ฮะ
อ่านท่านเด้ออีสาน
พี่ชัน
<laughs> จักกูยังที่เรือ โอ
เอาเอาง่ายๆเลย
้ แม่น
ทางป้ายตัวนั้น
เฝ้ากันพี่น้องเอ้ยยันเป็นยันเรานอนปะ
อีก ห้าร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนตาดแคน
อืม
ตาดแคนตาดเยือง
ตัดแคนกับมีบะ
อืม
เดี๋ยวอยู่บุคคลแคนเนาะ
อืม
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนตาดแคน
เออ
เปียวเปียวแล้วบัดนี้นะ
ขับต่อไปบนถนนตาดแคนอีก แปดร้อย เมตร
ไปพี่น้องเลย คนละอีกไกลเติบอยู่ เนาะ ฮอดแล้วฮอดแล้ว
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
อื
โอเค
ม หอดแหละ
ฮอดแล้วฮอดแล้ว พี่น้องเลยเนาะ ชวบชวบชวบ
ว้า
นี่แหละ
อืม
จวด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 นอนแล้วประจักษ์
เป็นหมู่บ้านบ่บ่เจ็
เมน
โอ
อื้ ม โอเคนี่แหละอยู่เนี่ยบ้านนี่แหละ เป็นหมู่บ้าน บ้านจัดสรรนะบ้านเราก็ได้
จัดสรรคือกัน
โอเคโทรหาลุงเพิ่นกันเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ
โดย
<laughs> สุดครับจนมืดเอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> สวัสดีครับ โอ้ยขอโทษทีมารบกวน <laughs> มาคำหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย อ่า ครับผมเดี๋ยวถอยรถกันแป๊บนึง <laughs> มาค่ำมามืดเนาะมารบกวนเพื่อน โอ้ยพี่น้องเอ้ย พอดีได้นี่มาซื้อนี่มาฝากแล้ว อ่า ขนมจีน
ขนมจีนหรือว่า
ขนม ขนมจีนเมืองลาว <laughs> ลองลองดูลองดู <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไปเดี๋ยวเผาเผาเก็บเผาอันนั้น รบกวน รบกวนเพื่อน
จะ
อึบ อืม อึบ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  เอ้ยติด เกือบมันจะเมืองลาวผม เอ้ย ครับนี่ครับตัวเตียงไงเออ เออ เดี๋ยวพักก่อนพักเอาขึ้นกัน มา เดี๋ยวเอาในเครื่องเขาใส่ก่อนพี่น้องเลย แจ็คสิเบิดบ่เบิดรอบนี้ก็ได้
โดย
บ่เบิดก็ให้ ทานป้องนั่งหลังคา เอ้ย ขออนุญาตเด้อพี่น้องเลย ตัวเล็กยังไม่นอนเหรอ อ่า มา มาตูนเลย
แม่นบ่บ่เตียง
แม่นี่เบิดเลย
อืม
เอาไปเด้ไปก่อน ไป เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเอา พวกเสื้อผ้ามาก่อน
เสื้อผ้าเตรียมน้ำเนาะ
อืม อืม ปิงลุง โอ้ หนักหนัก เต็มคาราเบลเลย ชิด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  หนึ่งสองสามโอ้โห
โอ้ ตัวนี้มันบ่โยกตัวนี้ฮะตัวนี้บ่โยกตัวนี้
เนาะ
เบ่งกับเจ้า
เห็นได้ใช่ปะ
ถ้าเป็นแนวนี้นี่โอเคนี่เป็นผ้า
บ่จำ
ติดหน่อยหนึง
ได้ที่ฮะ
ใส่เป็นต้นบ่
อ่าสายยัดบ่
สายยัดไม่ต้องห่วงข่อยมาอยู่
ข่อยมาอยู่
ลืมแล้วบ่ที่เขาเปลี่ยนเป็นนั่น
ข่อย ข่อยมาอยู่ว่าซาน เพิ่นว่าหั่นใด เบิ่ง ไม่ต้องห่วงบ่ สายยัดมาทั้งที
สาย
อ๋อ อ๋อ
อันนี้บ่
ฮะ สายยัดมาทั้งที ดีกรีระดับแชมป์โลก
โอ้โห
โอ้โห
ไกลเกิน
ไป ไกลเกิน
ไปบ่เจอบ่
เออแม่ตัวใหญ่นะ พอยัดใช่มันมันขึ้นไปบ่ได้เหมือนนะ
บ่ติด
แม่ติด หนึ่ง นี่ อ๋อ มันหกบาทแล้ว มา มา
นี่เลย
อ๋อเกือบ เกือบมามาตุยอน
ตุยอนกับมาบัดนี้ โอ้ยเฮ็ดจังได๋บัด
ใช่เฮ้ย
เขาสิควงเอาบ่ตัวนึง
มันมันคือเครื่องเรื่องแท้
เต็มเลยติ
เนาะ ไปเอามาก่อนไปเอามาก่อนจังว่ากัน โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
หนักเลยติ
ไป โอ้ย ลึกแท้ เดี๋ยว คือเป็นอันนี้
ทางในได้บ่
ฮะ
ทางใน
เอาตัวนี้ เอาตรงนี้เข้าในกันบ่ เนี่ยเดี๋ยว ข้างในนี่จะได้อยู่ อันหนึ่งนะอย่างไร โอ้ย โอ้ยนมตัวนี้ยังบ่ให้เทื่อ
อืมลืมเลยบ่เสียเลย โอ้ยปัญหาก่อนกัน
ยัดเข้ามาดู
แหนน้ำมัด ปึ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคุ้งเดี๋ยวคันนี้
ได้ไปสักนิดตัวมันติดไป
พอกระเทือนแน่นอนเลย
มาเทิน แต่ว่ามันยากกว่าพวงนี่ตัวหนึ่งเนาะ
ฮะ
แต่ว่าแต่มันนี่ว่าได้พวงนี่ตัวหนึ่งกว่าตัวนี้ได้
อืม
มันก็ติดกันพอดี
บ่ได้
ติด
พอดีกระเทือน
ยาวเล่น ถูก
เบิ่งดูเบิ่งดูประตู
หน่อย
เอาออกดู
นี่บ่เอาลงก่อนเนาะ
อ่า ยัดเข้านี้ได้บ่ ยัดออกดู
ตีคู่เลยบ่
นี่ตีคู่ ตีคู่ไปเลย หนึ่งสอง ปิดปิดกล้องก่อนแป๊บนึง มา เบิ่งทางในก่อน ตรวจตราดูก่อน มันจะได้บ่ เบิ่งเด้อ
ผม ซ้ำกันเนาะ
ใช่ใช่
แบบนั้นน่าจะได้
แค่เอาเนาะ
อืม ค่อยวางค่อยแบบนั้น
ตั้งแล้วเบิ่งมามาพี่มาตั้งไว้ มาดูประตู
หน่อย ถ้าสมมติว่าเอาเอาเทิร์นขึ้น มิดบ่ เอาเอาเบาะลงเทิร์นขึ้น ลองดู
มีฮะพอดีกันยัดเข้านี้ได้เลย
มันติดเบาะนี่ติ
เดี๋ยว
นอนเอาไม่รู้บ่
ฮะ
นอนเอาไม่รู้เปิด
นอน
ลองลองลองเปลี่ยนหลายครั้ง
นอนใช่สิ เอามันก็ตายแล้วประธานนี่
พอดีป่ะเอามันก็ช่วงพอดีก็บนได้เนาะ
เออ มาแล้วก็ได้
เลยลองดู
เลย ปึ๊บ เอาก้อย มาฮึบ ปึ๊บโอเค
เออ
โอ้
ดีเลย
ปาโถ
สายยัดเลยดิ ชมชื่อ
สายยัดแห่งชาติ พี่น้องเอ้ยบัดที่นี่ เอาละนี่ โอเคแล้ว
แน่นตัวนี้
อืม
แน่นเลย
ให้ลง บ่ได้เท่านั้นนะเหยียบตีนเหยียบรถ อืม
ต้องไอ้ลูกมันออกปะ
บ่ได้อยู่ได้อยู่
ออกปะ
เหยียบจังหน่อยก็ได้นะ
ว้าหกสิบสองหกสิบสามโลบ่ลงอยู่ อยู่บ่เจนี่
ได้ได้ เบิ่ง ลองเบิ่ง ออก
โอเค
เฮ้ย
ผ่อนเลย
โอ้ย เหลือเฟือ หับเจอกันเลยบาททีนี้ โอเค
เรียบร้อย
โอ้มีอะไรอีกแล้วเห็นแล้ววะ
ฮะ
นี่นี่นี่ ลองข้าวอีก เกือบเตะยัดใส่
บ่
เบิ่ง
ยังไงก็ได้ โอ้ได้อยู่
โอ้ย กว้างอยู่กว้างอยู่
กว้างอยู่
โอ้บาทที่นี่ บาทที่นี่พี่น้องเอ้ย
ร้อย
ไป
อืม มาขามพังเล่า <laughs> ขามพังเล่า
ไปพี่น้องเอ้ย ขอบคุญขอบคุณหลายๆทั้งพระอาจารย์เนาะ แล้วก็ทั้งลุงสลาตันเด้อจะได้ อ่า เครื่องคองเอาไว้ อ่าเป็นที่พักพิงพี่น้องเอ้ยเนาะ มาหับเอาเป็นรอบสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย บืนมื้อก็ขึ้นเหนือวันที่สองกุมภาพันธ์ก็ขึ้นไปเชปูนไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องเฮาแล้วบาทนี้พี่น้องเอ้ย ก็จังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมันหนาวช่วงนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
โดย
ไปเบิ่งไปชมน้ำกันเด้อบรรยากาศพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณมามุกดาหารรอบนี้ก็มาแบบกระทันหันจวดจ้าพี่น้องเอ้ยเลิกจะถ่ายคลิปก็ ปุบปับมันบ่มีเวลาว่าซั่นบื้นก็ อ่าเป็นวันเกิดบ่เตียงนี่ก็เลย อ่าบัดมื้อฮื้อบัดสิขึ้นเซโปนพี่น้องเอ้ยบ่มีเวลามีแต่มื้อนี้มื้อเดียวว่าซั่น
มัน
หำเลยจวดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
จวดเลยเนาะ
อ่าเอาขอบคุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ทีมงานเฮาขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าสบายดีเดี๋ยวไปลาทาง อ่าเจ้าของบ้านเพิ่นก่อน <laughs> กลับกันเด้อบ้านนี้ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับกลับก่อนนะตะเล็ก
สวัสดีค่ะก่อน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ไหว้ก้มด้วยก้มสวยๆไปเที่ยวเราไหม
อ่า ไปเที่ยวลาวไหม เที่ยวลาวไหมไปไหม
<laughs>
<laughs> เป็นชื่อชื่อทางเกาะชื่ออะไร
อันอันนะ
ชื่ออันอันอ่าอายุอายุ
อันอัน น้องอันอัน
สองขวบ
สองขวบเป็นน้องน้องบิวลี่เนาะ ไปไหมไปหาหาหาพี่บิวลี่
ไปเล่นไปเล่นกับน้องไหม
ไปไหม
ไปเล่นกับน้องไหมไปเที่ยวไปเที่ยวกับน้องไหม
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา
จุ๊บด้วยจุ๊บ
ย
จุ๊บ เออมามาหาแม่
<laughs>
แล้วไปปิดตู้
โดยไป ไปพี่น้องเอ้ยบาทนี้
เนาะ